สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ชายทะเล หาดชะอำนะครับเมื่อคืนนี้ก็ขับรถมา แล้วก็มาพักผ่อนอยู่ที่ชายทะเลหาดชะอำวันนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปที่ผมจะมาสรุปให้ฟังว่า รถ MG HS PHEV คันนี้นะครับผมใช้มาแล้ว1ปี ครับมีความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้าง จริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของการใช้รถคันนี้นะครับผมได้ทำไปแล้วในช่วง 6 เดือน ครึ่งปีที่ผ่านมานะครับ ว่าการใช้รถคันนี้มีข้อดีข้อเสียอย่างไรแต่สำหรับในคลิปนี้แล้วเนี่ยผมก็คงจะไม่ได้พูดซ้ำไปในข้อดีข้อเสียเหมือนคลิปที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถที่จะย้อนไปดูคลิปเดิมๆของผมได้ที่ผมทำไว้ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ใช้รถคันนี้มาได้1ปีครับครบ1ปีก็มา เล่าสู่กันฟังครับ เพราะว่ามีคำถามมาอยู่เรื่อยๆนะครับว่าการใช้งานเป็นยังไงนะครับโดยรวมเป็นอย่างไรมีความประหยัดไหมอะไรต่างๆเหล่านี้ครับ วันนี้ครบ1ปีจริงๆรถคันนี้ครบ1ปีเมื่อสิ้นปี ที่ผ่านมาครับก็คือพอเริ่ม ปี65ก็ถือว่าเข้าสู่1ปีบริบูรณ์เลยนะครับ ครับในเรื่องที่ หลายๆท่านสนใจนะครับหลักๆแล้วนะครับก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของความประหยัดนะครับเป็นยังไงอันนี้เป็นคำถามที่ยอดฮิตและส่วนใหญ่การซื้อรถนะครับทุกคนก็จะ มองเรื่องของความประหยัดมาก่อนเป็นอันดับแรกนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับผมจะขอบอกว่าถ้าถามถึงความประหยัดเนี่ยนะครับ มุมมองของผมเองแล้วนะครับก็จะมองตั้งแต่เรื่องการจ่ายตังค์ซื้อตั้งแต่แรกเลยนะครับว่าราคาของรถเนี่ยนะครับ เป็นราคาที่ตัวผมเองแล้วเนี่ยสามารถที่จะจับต้องได้ ถ้าผมอยากได้ รถที่เป็นสเปคแบบนี้คุณสมบัติแบบนี้ประมาณนี้นะครับ ถ้าไม่ใช่คันนี้นะก็จะต้องใช้จ่ายมากกว่านี้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของความประหยัดในมุมของผมในเรื่องของราคาของรถเนี่ยผมถือว่าผมก็ประหยัดไปแล้วในส่วนหนึ่งหรือ อาจจะต้องขยับไปอีกเท่าตัวนะครับถึงจะ ได้รถในสเปคแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับในเรื่องของการใช้งานการ บำรุงรักษาตามระยะเวลาเนี่ยอันนี้ก็ถือว่ามีความเกี่ยวข้องกับ เรื่องของความประหยัดเหมือนกันนะครับ รถคันนี้เนี่ยนะครับในช่วงที่ผมออกรถมีโปรโมชั่นเช็คระยะฟรีทุก10,000กิโลจนถึง 100,000 กิโลนะครับ หรือ 5 ปีอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วแต่ว่าอย่างไหนถึงก่อนนะครับความหมายของการเช็คระยะฟรีเนี่ยก็คือผมไปเช็คระยะ10,000กิโลเนี่ยก็ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแหวนรองเครื่อง กรองน้ำมันเครื่องพวกนี้ไม่ได้มีค่าใช้จ่าย รวมถึงค่าแรงด้วยนะครับไปเช็ค 20,000 มาแล้วนะครับก็ไม่มีค่าใช้จ่ายเดี๋ยวกลับจากทริปนี้ผมก็ต้องไปเช็ค 30,000 นะครับก็เท่ากับว่าปีหนึ่งเนี่ยผมใช้รถประมาณ 20,000 กับ 30,000 กิโล และค่าใช้จ่ายต่อมาที่ส่วนใหญ่จะมองกันนะครับก็คือเรื่องของ เชื้อเพลิงครับเป็นยังไงสิ้นเปลืองแค่ไหนการบริโภคน้ำมันเพราะรถคันนี้เป็น plug in hybrid ก็คือ มีทั้งไฟฟ้าและก็เครื่องยนต์ ควบคู่กันไปเป็นระบบไฮบริดนะครับสำหรับผมก็มองว่า ความประหยัดในเรื่องของเชื้อเพลิงเนี่ยนะครับคุณผู้ชมต้องดูในเรื่องของการใช้งานครับแต่ละท่านจะแตกต่างกันอย่างแน่นอนรถคันนี้เนี่ยนะครับถ้าจะให้ประหยัดสูงสุดเลยก็จะต้องใช้งานแบบ ชาร์จไฟล้วนๆเลยนะครับ ขับไปทำงานหรือขับไปธุระในแต่ละวันแล้วก็กลับมาชาร์จไฟที่บ้านอยู่ในขอบเขตระยะทางไม่เกิน60 กิโลเมตร ในลักษณะนี้ก็เท่ากับว่า คุณผู้ชมจะประหยัดที่สุดนะครับเป็นการประหยัดขั้นสูงสุดนะครับนอกจากนั้นแล้วถ้าเกิดว่าใช้แบบไฮบริดก็คือเครื่องยนต์กับน้ำมันผสมกันไปเนี่ยแล้วก็เลือกโหมดต่างๆใช้งานถ้าขับทางไกลเป็นประจำอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องเปลี่ยนโหมดเลือกโหมดให้เหมาะสมรถมีถึง5โหมดเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะเลือกแต่ละโหมดให้เหมาะสมกับเราได้ ความประหยัดก็จะลดหลั่นลงไปนะครับแล้วแต่ที่เราจะใช้งานอันนี้คือเรื่องของความประหยัดนะครับ เรื่องต่อมานะครับหลายคนจะเป็นห่วงครับในรถที่เป็นแบรนด์ รถจากประเทศจีนนะครับ มีคำถามมามากมายนะครับเกี่ยวกับการใช้รถคันนี้รถจีนเขาพูดตรงๆเลยว่ายังไม่ได้รับความมั่นใจ จะมีปัญหาไหมจะใช้แล้วขับไปไกลๆแล้วจะต้อง ขึ้น ยานแม่ กลับบ้านไหม ผมต้องยอมรับนะครับในเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่ทางผู้ผลิตเองครับก็ต้องสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าให้ได้นะครับในส่วนของผมมุมมองของผมแล้วเนี่ย ผมใช้รถคันนี้มานะครับ1 ปีนะครับ ไม่เจอปัญหาอะไรก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับโชคดีที่ผมไม่เจอปัญหาอะไรเลย แม้แต่น้อยนะครับไม่มีการสตาร์ทไม่ติดนะครับชาร์จไฟไม่เข้าเสียกลางทางกลับบ้านไม่ได้ ต้องขึ้นยานแม่ ปัญหาเหล่านี้ตลอดระยะเวลา1 ปีของผมไม่มีครับ ขับไปไหนมาไหนได้สะดวกแล้วก็กลับบ้านได้อย่างปลอดภัย ที่แถมมาคือความสนุกสนานแล้วก็ ความสะดวกสบาย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมพบแล้วก็ประสบมากับตัวเองนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าในเรื่องของระบบอิเล็กทรอนิกส์เรื่องพวกนี้ก็อาจจะมีการ error บ้างนะครับ อย่างเช่นคำสั่งเสียง สั่งแล้ว ฟังเราไม่ชัดหรือไม่ตอบสนองบ้าง หรือไม่ต้องการสั่งแต่ว่าก็มาพูดคุยกับเราเองบ้างอะไรลักษณะนี้ มันก็ผมมองว่ามันเป็นเทคโนโลยีนะครับ เทคโนโลยีที่ เขาพยายามทำขึ้นมา ในความรู้สึกของผมแล้วผมไม่ได้ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีตรงนี้ครับ ก็เลยไม่ได้ซีเรียสนักนะครับ ในเรื่องของการ error เรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้ครับ ในบางเรื่องสามารถแก้ปัญหาได้ด้วยตัวเองเนี่ย ผมก็ได้ทำคลิป เอาไว้แล้วนะครับ เป็นเทคนิคต่างๆ วิธีการต่างๆ ผู้ใช้ MG HS PHEV เนี่ยควรจะรู้นะครับ ก็ลองไปย้อนดูคลิปของผมได้นะครับ มันมีวิธีที่จะแก้ปัญหาได้ด้วยตัวเองนะครับ เช่นการรีเซ็ตหน้าจอเป็นต้นนะครับ หรือระบบแจ้งเตือน แรงดันลมยางอะไรต่างๆ เหล่านี้ เรื่องต่อมานะครับ รถคันนี้นะครับ เนื่องจากว่า เป็นรถที่มีระบบแจ้งเตือนค่อนข้างมากครับ ในการใช้งานช่วงระยะแรกๆเนี่ยผู้ใช้ต้องทำความคุ้นเคยหน่อยว่าสเปคของเขาเป็นอย่างไร เช่นแรงดันลมยางหน้าหลังเป็นยังไง ถ้าหากเราไม่ได้เติมแรงดันให้อยู่ในตามเกณฑ์ของเขาเนี่ยขับไป รถก็จะฟ้องจะเตือนอยู่นะครับทำให้เกิดความวิตกกังวลแล้วก็อาจจะมีความ ไม่มั่นใจว่าเอ๊ะรถมันเป็นอะไร ทุกอย่างที่เขาเตือนนะครับที่เขาแจ้งเตือนมาในหน้าจอมีสัญญาณเตือนหรือมีข้อความเตือนที่หน้าจอเกิดจาก เราผู้ใช้ซะส่วนใหญ่นะครับที่เราไม่ได้คอยดูแลให้เป็นไปตามสเปคที่เขากำหนด ครับ รถก็จะเตือนเยอะมากเหมือนกันนะครับการขับรถความเร็วเกินกว่าที่ตั้งเอาไว้นะครับก็จะเตือนขึ้นมาบางทีเนี่ยเขาเซตเอาไว้จากโรงงาน เราก็ไม่รู้นะครับขับไปอยู่ๆก็เตือน ขึ้นมาที่หน้าจอว่าความเร็วเกินกำหนด อันนี้ก็ตั้งค่าได้เหมือนกันนะครับหลายๆอย่างที่รถเขาแจ้งเตือนเราและสิ่งที่ MG เขาให้มาเนี่ยโดยรวมนะครับภาพรวมใหญ่ๆแล้วเนี่ยตลอดระยะเวลาที่ผมใช้รถมา1ปีเนี่ยผมมองว่ารถคันนี้ผมจ่ายเงินไปแล้วผมก็ได้รถที่มีสเปค การใช้งานคุณสมบัติขนาดนี้นะครับสำหรับผมนะครับผมมองว่าคุ้มค่านะครับกับราคาของรถที่เขากำหนดต่อมานะครับถึงแม้ว่ารถคันนี้จะผ่านมาประมาณปีเศษๆแล้วนะครับยังมีผู้ที่สนใจรถคันนี้อยู่แต่เพียงแต่ว่าจะตัดสินใจ เลือกใช้ดีหรือไม่ เพราะว่าในตลาดนะครับ รถในราคาประมาณนี้เป็นรถ SUV เนี่ยมีให้เลือกอยู่ หลายรุ่นเหมือนกันนะครับคุณสมบัติแต่ละรุ่นก็แตกต่างกันไปไม่ว่าจะเป็น PHEV คันนี้หรือจะเป็นHEV นะครับหรือเป็นพวกไฮบริดต่างๆก็มีเยอะแยะนี่การตัดสินใจที่จะเลือกจะใช้หรือไม่เนี่ยผมก็ไม่สามารถตัดสินใจให้ได้หรอกครับเพียงแต่ว่าผมเป็นผู้ใช้รถคันนี้ผมก็พยายามที่จะนำเสนอเรื่องราวของรถคันนี้เนี่ยเพื่อเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจของคุณผู้ชมหรือผู้ที่สนใจนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านที่ติดตาม ชมคลิปวิดีโอของผมมาโดยตลอดเนี่ยบางท่านก็กำลังอยู่ในระหว่างการตัดสินใจนะครับดังนั้นเนี่ยข้อมูลที่ผมนำเสนอเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์อยู่บ้างนะครับสำหรับท่านที่กำลังพิจารณา มองหารถทำนองนี้และรถประเภทนี้ในราคาประมาณนี้นะครับ ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะ เชียร์รถของผมหรือว่าไปโจมตีรถค่ายอื่นแม้แต่น้อยเลยนะครับความรู้สึกจริงๆของผมเลยนะครับสรุปสุดท้ายการใช้รถคันนี้ MG HS PHEV ตลอดระยะเวลา 1 ปีนะครับ ผมมีความรู้สึกว่าไม่ได้เสียดาย เงินที่จ่ายไปนะครับไม่เคยมีปัญหา อย่างที่ หลายๆท่านสอบถามเข้ามาแล้วก็หลายๆท่านกังวลใจนะครับถามว่ามีความสุขกับการใช้รถไหม ผมตอบได้ว่ามีความสุขมากนะครับ ทุกวันนี้ก็ในตัวของผมเองนะครับ เวลาขับรถคันนี้ไปไหนมาไหนเนี่ย ผมชื่นชมกับ ความสะดวกสบายภายในรถความสวยงามภายในรถที่ผมนั่งขับอยู่นะครับส่วนมุมมองของท่านอื่นๆเป็นอย่างไรนั้นอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับการใช้รถ MG จะเป็นรถที่ อายคนไหมมีคนเขามองว่าเป็นรถมาจากประเทศจีน เป็นแบรนด์ที่ เสียบ่อยเป็นแบรนด์ที่จะต้องขึ้นยันแม่ อยู่เรื่อยๆอะไรเหล่านี้นะครับผมก็ไม่ได้เอา เรื่องพวกนี้ มาเป็นเกณฑ์ในการตัดสินใจผมคิดว่าผมซื้อรถคันนี้มาเพื่อใช้งานแล้วก็อยู่ในงบประมาณที่ผมมีอยู่ในสเปคที่ผมต้องการนะครับ แล้วก็ใครจะมองว่าเป็นรถจีนขับไปไหนมาไหนไม่ได้ หรูหราก็ถือว่าเป็นมุมมองของเขานะครับเราห้ามเขาไม่ได้แต่เราได้ใช้มาแล้ว1ปีและก็มีความสุขกับรถคันนี้ มาแล้ว1ปี ส่วนในอนาคตข้างหน้านั้นจะเป็นอย่างไรนะครับผมก็จะนำเสนอต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะเชื่อว่า สิ่งที่ผมนำเสนอเนี่ยเป็นข้อมูลจากผมใช้จริงนะครับคิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับผู้ที่สนใจนะครับสำหรับท่านใดที่มีข้อสงสัยอยากจะสอบถามอะไรนะครับก็คอมเมนต์ ใต้คลิปสอบถามผมมาได้ตลอดเวลานะครับผมตอบ แทบจะทุกคำถามคำถาม ไหนตอบไม่ได้ผมก็จะไปหาข้อมูลมาให้นะครับจะตอบช้าตอบเร็วบ้างก็ขึ้นอยู่กับ จังหวะเวลา แต่ รับรองได้ผมพยายามตอบทุกคำถามบางคำถามอาจจะฟีดหายไปบ้างแต่ก็จะพยายามมาเปิดไล่ดูนะครับถ้าข้ามไปหรือตกหล่นไปต้องขออภัยด้วยอาจจะสอบถามมาใหม่ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับผู้ที่สนใจรถรุ่นนี้ครับ MG HS PHEV ครับผมก็พยายามจะมา นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับรถคันนี้อยู่เรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็น1ปี 2 ปีหรือ3ปีหรือตลอดไปจนกว่าผมจะเปลี่ยน เป็นรุ่นอื่น ตามระยะเวลาของมันนะครับหรืออาจจะขยับไปเป็นรถ EV แล้วใน อนาคตข้างหน้าก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับแต่ตราบใดที่ยังใช้รถคันนี้อยู่นะครับก็จะนำเสนอให้คุณผู้ชมได้มีข้อมูลได้รับชมอยู่เรื่อยๆนะครับฝากติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามคลิปของผมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ